คุณผู้ชมครับใบชาที่อยู่ตรงนี้นะฮะเรียกว่าชาสี่ฤดูนะครับบอกว่าคุณภาพนี่ดีมากๆนะครับ
อันนี้นะ
แล้วก็ราคาที่แพงไหมฮะ
แพงอยู่ค่ะ
แพงประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถ้าทำออกมาเป็นกล้องก็ประมาณอยู่ที่30,000
30,000 บาทนะครับ
แต่ว่ามาต้องดูที่รสชาตินะคะ
แค่ทำ
ไม่ใช่ว่านิดเดียวแล้วมันจะแพงนะคนที่เขาไม่รู้อ่ะเขาอาจจะกลัวว่าเอ๊ะทำไมมันแค่นิดเดียวแล้วมันเป็น30,000อะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีให้ชิมก่อนอะไรอย่างนี้
อ๋อ มันอยู่ที่รสชาติแล้วก็คุณภาพของใบชารวมถึงวิธีการผลิตด้วยนะครับ
อันนี้ไม่มีนะคะไม่มีให้ชิม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ30,000 บาทนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอสับไปแล้วนะ
ส่วนคนที่นั่งอยู่นี่คือปรมาจารย์นะครับ สำหรับการชงเขามาซื้อใบชาที่นี่นะฮะ หลายหมื่นเลยนะครับ รับไป
หลายหมื่นนะครับ เรียกว่าเราได้มีโอกาสสัมผัสใบชาราคา30,000นะ
แพงกว่าทองอีกนะฮะ <laughs> โอเคครับ
แพงกว่าทองนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ต่อไปนะครับเราจะให้ลองชิมชาอูหลง
เรา ชาสี่ฤดู
ใช่เหรอ เฮ้ย อูหลงเกรดพิเศษครับ
อันนี้ชา
เขาบอกนี่คือ
อูหลงเหมือนกันค่ะ
สี่ฤดูมีอีกชื่อหนึ่ง
อูหลงสีฤดู
อูหลงสี่ฤดู
Four Season
คือส่วนมาเป็นเยี่ยมตระกูลมันก็เป็นอูหลง
เหมือน
แต่ว่าคนละ
เป็ด ปักกิ่ง
คนละรสชาติ คนละต้นนะคะ ไม่ใช่ต้นเดียวกัน
เป็ดปักกิ่ง Four Season
คนนี้นะเป็นอาจารย์นะคือ ที่ไต้หวันอ่ะเขาแข่งเป็นอันดับนะอยู่ที่ประมาณอันดับ3อันดับ4อ่ะ3 4 2ตอนนี้อยู่ในอันดับ1คน
ฮะ
นี้อยู่ในอันดับคนนี้ที่นั่งอยู่ข้างเรา
คนไหนครับ จริงเหรอครับ
เขาบอกว่าถ้าหากว่าทำชาออกมาไม่ถ้าชาเราหอมไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ออกนิดเดียวมันก็แพง คือเราไม่สามารถไปเปรียบเทียบได้
มันหอมนานเลยนะกินนี่กินแก้วเดียวนะ โอเค
แต่ว่าที่เราคนไทยเราขายอยู่ที่ก็มีรสชาติเขาไม่เหมือนแบบที่เขาได้เป็นอันดับนะคะ ถ้าของเราได้อย่างนั้นนี่โอเคละ
โอเคนะครับโอเคขอบคุณครับ